ครับ วันนี้เที่ยงครับ ตอนเที่ยงใครผ่านมาทางนี้ก็มาแวะกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ เมนูวันนี้ครับ มีลาบขมครับ ต้มน้ำตกหมูครับ ครับ ดีครับ เราต้องสูตรอย่างนี้ครับ เราชอบขมครับ อร่อย อร่อย ต้มนะครับ ต้มด้วย อร่อยครับ อร่อย น้ำตกหมูครับ ตามด้วยพริกครับ อร่อย อร่อย ใครผ่านมาทางนี้มาแวะด้วยนะครับ นะครับ